คุณสุทิน คลังแสงฮะท่านผู้ชมฮะพูดถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ต้องถามคนนี้แหละ
โอ้โหนี่ <laughs> ครับ เออ
นะประธานวิปฝ่ายค้านนี่นะครับคุณสุทิน คลังแสงนะครับสวัสดีครับคุณสุทินครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ
ครับ
ครับคุณสุทินวันนี้นายกบอกคุณสุทินได้ยินใช่ไหมนายกบอกเปิดมาเลยนะไม่ช็อกไม่ใช่คนใจอ่อนนะนายกไม่กลัวแล้วฮะเปิดมากี่ครั้งก็ทำอะไรไม่ได้คุณสุทิน
ครับ
ฮะคิดยังไงฮะ
ก็เป็นไปได้เพราะว่า นายกวันนี้เขา น่าจะ ไม่มีความรู้สึก แล้วเขาไม่รู้ร้อนรู้หนาวแล้วก็ขาดความรู้สึก
อืม
ครับ
ก็ต่อประชาชนนะผมว่า
อืม
ถ้าภาษาชาวบ้านอาจจะบอกว่า แกหนาแล้วเนี่ยจะพูดตรงๆ
<laughs>
เพราะนั้นก็อาจจะไม่ชอบอย่างว่านะ
อ่า
ครับอืมอืม
คือวันนี้ไร้ความรู้สึกนะไร้ความรับผิดชอบ
อืม
ฮะ
<laughs> ใครจะเป็นอะไรก็ช่างเพราะนั้นใครจะด่ายังไงก็ช่าง
ครับ
เออ
นะถ้าบอกแกบอกอย่างนั้นก็จะใช่ของแกนะแต่ว่าถ้าระดับที่เราคิดเนี่ยเราประเมินจากคนอื่นทั่วไปว่า
อืม
ถ้าเป็นคนอื่นแล้วช็อกแน่เนี่ยนะครับ
ฮะ
อืม
ฮะ ทีนี้พอนายกพูดแบบนี้เนี่ย ไอ้ประเด็นที่เราเตรียมไว้เนี่ย มันหวังผลได้ขนาดไหนฮะ
หวังผลนะหวังผลได้แน่นอนคืออย่างนี้ การอภิปรายไม่ไว้วางใจคือหวังผลว่าเราจะชี้ให้เห็นให้ประชาชนได้เห็นถึง ความ ไม่ชอบมาพากลแล้วก็ความ ไร้ประสิทธิภาพของการทำงาน
ครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องของ ความไม่ซื่อสัตย์
อืม
อืม
แล้วเรื่องของ เขาเรียกว่าไงเจตนาที่จะ เอาตัวเองรอดแล้วก็ ทิ้งวิกฤตให้กับประเทศระยะยาว
ครับ
ครับ
เรื่องอย่างนี้เนี่ย หวังผลได้ไหมผมหวังผลได้ว่าประชาชนฟังแล้วนี่ ประชาชนคงไม่สบายใจแน่
อืม
นะครับคงวิตกกันแน่แต่ว่า
อืม
จะปลดนายกได้ไหมเนี่ย
อืม
อาศัยมือในสภาเราก็ไม่ค่อยหวังหรอกครับแต่ว่า
ครับ
เราคิดว่าแรงกดดันก็จะมีต่อนายกต่อรัฐบาลเนี่ย
อืม
มากทีเดียวแหละหลังจากอภิปรายครับ
ครับรอบนี้ประเมินวางแผนไว้ยังไงบ้างครับเริ่มมีการพูดคุยอะไรเงี้ยว่าใครจะพูดประเด็นไหนหรือประเด็นที่เตรียมไว้หลักๆจะพูดเรื่องอะไรและกรอบเวลาที่วางไว้ตอนนี้ประมาณว่าไว้ได้ช่วงไหนครับ
ก็ยังไม่ลงรายละเอียดนะฮะก็เ
อ่าอ่า
อืม
ป็นเพียงขั้นการเตรียมการกว้างๆซึ่งเราก็เตรียมมาตลอดว่า
ครับ อืม
แต่ละพรรคแต่ละคนใครก็ใช้ความเป็น ฝ่ายค้านของเราเป็นความรับผิดชอบของเราก็
อืม
มุ่งตรวจสอบใครเก็บประเด็นอะไรได้ใครสนใจประเด็นอะไรก็ตามประเด็นนั้น
ครับ
แล้วก็มาถึงจุดที่เรามาตรวจสอบกัน ก็ได้พบได้เห็นว่าหลายท่านหลายพรรคเนี่ยได้จับแต่ละประเด็นไว้มีน้ำหนักมากทีเดียว
อืม ครับ
ครับ
เพราะนั้นจะมอบให้ใครก็คือคนที่นั่นแหละคนที่เขาเป็นเจ้าภาพแต่ละเรื่องที่เขาไป
อืม
ศึกษาและเก็บรวบรวมข้อมูลมา
ฮะ
ครับตอนนี้ทางฝ่ายค้านเองได้เริ่มมีการพูดคุยกันบ้างหรือยังครับแต่ละฝ่ายแต่ละพรรคเนี่ยเริ่มมีการประเมินประชุมร่วมกัน
อ๋อคุยกันเป็นประเด็นนะฮะ
อ่า
อืม
คุยกันสรุปประเด็นกว้างๆได้แล้วแต่ว่า
ครับ
แต่ละพรรคที่รับผิดชอบแต่ละเรื่องจะให้ใครพูดเนี่ย ก็ยังไม่สรุป พอ
อืม
อ๋อ
ใกล้เข้าไปแล้วก็ เราคิดว่าหลังปีใหม่เนี่ย
ครับ
พอต้นปีใหม่ปั๊บเนี่ย เราจะสรุปชัดเจนเลย
อืม
นะครับ
อืม ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ รู้แต่ว่าประเด็นไหนพรรคไหนรับผิดชอบ
ครับ
อืม
ใครรับผิดชอบส่วนตัวคนและเวลาเนี่ยคงจะต้องไปดูกันอีกในช่วงของใกล้ๆเข้าไปครับ
ฮะคือ
ครับครับคุณ
พอจะบอกได้ไหมฮะแย้มสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะไอ้เรื่องที่บอกว่าฟังแล้วต้องช็อกเนี่ยคุณสุทิน
เออผมก็อยากทราบเหมือนกัน <laughs> ประเด็นด้านไหนเออ
มันแย้มสักนิดหนึ่งให้คนฟังเขาได้ลุ้นกันนิดนึง
ครับ
คือมันเป็นเรื่องทุจริตที่เราไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิด
อ๋อ
นะมันไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดว่าอยู่ใกล้ตัวนายกมาก
ครับ
เกี่ยวกับกองทัพไหมฮะ
แล้วมันอยู่ใกล้ มันไปบุดบิดเฉียดเฉียดกับ เรื่องไม่บังควรนะไปทุจริต
อ๋อ
อ๋อ
กับโครงการที่ไม่บังควร
โอ
อ๋อ
้
แล้วทีนี้
ครับครับ
<coughs> เราคิดว่านายกเนี่ย
อืม
แกรู้หรือไม่รู้ไม่ทราบแต่ว่า
อืม
อืม
เชื่อว่านายกจะตอบยากถ้าบอกว่าไม่รู้นี่จะตอบยาก
อืม
ฮะ คือ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องรับผิดชอบอยู่ดี
ครับ
ไม่มีหมายความว่าอาจจะมีคนรอบตัวแกไปยุ่งเกี่ยวถูกไหมฮะ
ใช่ใช่
อ่
อ๋อน่า
แล้ว
า
สนใจ
คนรอบตัวนั้นผมเชื่อว่าท่านจะ ยังไงเสียไปนายกก็ปฏิเสธไม่ได้
อืม
สนิทขนาดไหนฮะเขาสนิทกันแบบเป็นชื่อคล้ายๆกันไหมอะไรเงี้ยหรือไงฮะ
ก็ไม่หรอกครับแต่ว่าเป็นคนที่ร่วมคิดร่วมทำร่วม ทำงานด้วยกันแบบใกล้ชิดนะ
อ่าโอ้โหก็
อ๋อ
แล้ว
ครับ
เรียกว่าทุกคนเข้าใจว่าคนนี้ทำอะไรนายกต้องรู้
ครับครับ
อืม
สังคมจะเข้าใจอย่างนั้นได้
ครับ ครับครับโอ้น่าสนใจแต่ว่า
นะครับ
ในส่วนของเพื่อไทยเนี่ยสสแต่ละคนเนี่ยหรือว่าในพรรคเองเนี่ยนะครับในการอภิปรายรอบนี้เนี่ยจะมีการเปิดรับเรื่องจากทางบ้านมาไหมว่าอยากให้ช่วยตรวจสอบเรื่องนี้อยากให้พูดเรื่องนี้
อ๋อ อันนี้เปิดครับเราเปิดอยู่แล้ว
อ่า อ่า
อืม
หนึ่งเนี่ยเราเปิดในเชิงลึกอยู่แล้วล่ะ
ครับ
อืม
ว่าเราสื่อสารกับกลุ่มเครือข่ายต่างๆ กลุ่มองค์กรอาชีพต่างๆ
อ๋อ ครับ
ซึ่งเขาลำบากเป็นต้นว่าพวก SME ก็ดี
อืม
อืม
นะครับพวกท่องเที่ยวก็ตามหรือว่าพวกผู้รับเหมาพวกประมูลงานพวกอะไรก็ตามเนี่ย
อืม อืม
ครับ
อย่างนี้นี่เราสื่อสารเราประสานอยู่แล้ว
ครับ
อืม
เขาเป็นทุกข์เขาไม่รับความเป็นธรรมเขาถูกกลั่นแกล้งเขาก็ส่งข้อมูลมาให้เราอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วครับ
อ๋อครับคุณชินแต่ทีนี้
อืม
ทีนี้สักพักหนึ่งเราก็จะเปิดกว้างกับชาวบ้านโดยตรง
มันมีครับครับ
ฮะ
นะครับ
อ๋อครับทีนี้มันมีอยู่ประเด็นหนึ่งก็คือว่าในการอภิปรายครั้งที่ผ่านมาเนี่ยคนก็ตั้งข้อสังเกตบอกว่าโอ้โหเปิดอภิปรายมา 2-3 ครั้งแต่ว่าเหมือนมันก็ไม่ได้มีผลอะไรบอกมันเป็นมวยล้มต้มคนดูหรือเปล่าเพราะรอบที่แล้วเองเหมือนฝ่ายค้านก็มีปัญหาเรื่องการจัดการเวลากันคุณสุทินจะตอบเรื่องนี้ยังไงในฐานะประธานวิปฝ่ายค้าน
ผมว่าเรา แรกๆจริงๆเนี่ย
อืม
เราเป็นนักการเมืองเรามาใหม่เป็นฝ่ายค้านครั้งแรก
ครับ
ครับ
เพื่อไทยเองก็ไม่เคยเป็นฝ่ายค้านนะพูดตรงๆก็เป็นน้อยมาก
ฮะ
สั้นมาก
<laughs> ครับครับ
แล้วก็มีพรรคใหม่น้องใหม่อะไรเยอะที่ไม่เคยแม้แต่เป็นสสเลยเพิ่งเข้ามา
อืม
อืม
การทำงานระยะแรกก็อาจจะมีปัญหาอยู่จริง
อืม
นะครับเพราะว่ามือใหม่หัดขับเยอะ
ครับ <laughs> ครับ
เพราะฉะนั้นเราทำมากันครั้งสองครั้งเนี่ย เราก็เริ่มที่จะปรับตัวแล้วก็ได้ประสบการณ์ที่ดีผมเชื่อว่าเราเข้มแข็งมากขึ้นแน่นอนส่วนว่าทำอะไรได้กับรัฐบาลได้หรือไม่
ครับ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับ การตรวจสอบรัฐบาลหรือการลงโทษรัฐบาล มันไม่ได้จบที่สภาทุกเรื่อง
ครับ
อืม
หลายเรื่องหลายครั้งในอดีตก็ตามมันจบที่ กระบวนการยุติธรรมนะ
ครับ
อืม
อืม
ทีนี้หลายเรื่องเราพูดแล้วมันไม่จบที่สภาเราก็ต้องเอาเข้ากระบวนการยุติธรรม
อ๋อฮะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นปปช.
อ๋อ ครับ
ครับ
แล้วถามว่านั้นองค์กรเหล่านั้นเนี่ยมันเขาตอบสนองเราไหมล่ะแล้วเขายืนอยู่ใน จุดมาตรฐานแค่ไหน
อืม
อืม
อันนี้ก็เป็นความทุกข์ของฝ่ายค้านว่าเราทำมาดีเราหาข้อมูลมาดีเราเต้าเรื่องมาดีเราเซตเราส่งเสิร์ฟลูกให้อย่างดีแล้วเนี่ย
อืม
สุดท้ายมันก็ไป
อ๋อไปเงียบ
วืดซะตรงขั้นตอนนั้นนะ
อืม อืม
ฮะ
ถ้ากระบวนการยุติธรรมไม่เอากับเรา
ครับ
แล้วแถมไปเอากับฝ่ายรัฐบาลด้วยนี่
อืม
พูดง่ายๆว่าฝ่ายค้านไหนก็ทำงานยาก
อืม ครับ
ครับครับ
นะฮะแต่ว่าถ้าเราทำปั๊บกระบวนการยุติธรรมเรามาตรฐานเอาด้วยถ้าผิดก็เอาด้วยถ้าไม่ผิดก็
อืม
ว่าตามนั้นนะผมเชื่อว่าป่านนี้เนี่ยผมว่า
อืม
รัฐบาลนี้ไปนานแล้ว
อืมฮะ
เอาเรื่องบ้านพักก็ได้
ครับ
ครับ
ง่ายๆเลย
อืม
แล้วย้อนกลับไปหลายเรื่องที่เรามีมูลมีอะไรชัดเจนสังคมฟังแม้แต่สามัญสำนึกก็รู้ว่าผิด
อืม
อืม
พอยื่นไปก็หายหายหาย
ฮะ
อืมอืมอืม
เดี๋ยว
ไม่หายอย่างเดียวสิ มาอีกทางเลยชอบทำชอบทำเนี่ย ผมจึงอยากเรียนว่าให้สังคมได้เข้าใจด้วยว่าฝ่ายค้านเองเนี่ยเราทำงานเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไม่เต็มที่เต็มที่แล้วก็มีคุณภาพด้วยนะ
อืม ครับ
อืม
แต่ องค์กรที่เกี่ยวข้องไม่ได้เป็นใจกับเรา
ครับ
อืมอืม
พูดถึงเรื่องบ้านพักเองครั้งนี้จะเอามาพูดไหมฮะ
ก็ดูอยู่ฮะก็ดูว่า พูดแล้วมันจะมีผลแค่ไหนเพราะว่า
อืม
บังเอิญมันมีองค์กรไปประทับรับรองไปแล้วนี่
อ๋อ
อืม
แต่ว่ามันก็คงมีมุมที่จะพูด
ครับ
มีมุมที่จะสะสางกันว่า อะไรคือมาตรฐานอะไรคือไม่มาตรฐาน
อืมอืม
ครับ
ก็เดี๋ยวดูอีกทีว่าถึงตอนนั้นจะดูประกอบกับเวลาด้วยว่าถ้าเวลาเราได้มาแค่ไหน
อ๋อ
กับเรื่องและประเด็นที่มันมีขนาดนี้จะ
ครับ
อืม
คงอะไรไว้จะตัดอะไรออกตรงนั้นจะดูอีกทีครับ
อืม ครับครับครับทีนี้ข้ามมาจากเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจมาดูที่เรื่องของพรรคเพื่อไทยคือปฏิเสธไม่ได้ว่าการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในช่วงสักรอบสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคนก็จับตาเพื่อไทยเยอะในฐานะที่คุณสุทินก็อยู่พรรคเพื่อไทยเนี่ยคือมันมีการเข้าออกของบุคลากรในพรรคเนี่ยก็มีการตั้งข้อสังเกตบอกการเคลื่อนไหวครั้งนี้เนี่ยมันจะทำให้ประสิทธิภาพของพรรคเนี่ยอ่อนลงไปหรือเปล่าคุณสุทินประเมินตรงนี้ว่ายังไงครับ
ครับ อืม
ผมไม่ได้มองว่าอ่อนนะฮะมันเป็นการเซตตัว
อืม อืม
อืม
องค์กรใดก็แล้วตามพอมันเติบโตขึ้นมากๆมันก็จะเกิดปัญหาอยู่อย่างหนึ่งว่า
ครับ
พอมีคนเก่งพอมีคนมีประสบการณ์เยอะ
อืม
แล้วก็ <coughs> มีภาวะ ที่มันเปลี่ยนแปลงไปบริบทที่มันเปลี่ยนปั๊บเนี่ย
ครับ
ครับ
มันก็จะต้องมีการเซตตัวปรับตัวกันใหม่
อืม
อืม
เพื่อไทยนี่คนเก่งเยอะแล้วคนเก่งคนมีประสบการณ์เนี่ยสะสมพอกพูนตัวเองมาจนถึงเขาเรียกว่าถ้าเป็นต้นไม้เนี่ย
อืม
ครับ
ก็พร้อมที่จะแตกกิ่งออกหน่อ
ครับ
อืม
พอมันแก่เต็มที่ก็ต้องออกแตกกิ่งแล้วก็ออกหน่อขยายพันธุ์
อืม
เพราะฉะนั้นพรรคใหญ่ที่เป็นอย่างเงี้ยเกือบทุกพรรคแหละครับประชาธิปัตย์ไปถึงจุดหนึ่งเขาก็พอคนมัน
อืม
มีคุณภาพเต็มที่มีประสบการณ์แก่ตัวเต็มที่ก็แตกหน่อขยายพันธุ์ใหม่
อืม
ครับ
อันนี้เพื่อไทยก็เหมือนกัน
ครับ อืม
อืม
เรามีคนเก่งเยอะๆมีคนมีประสบการณ์เยอะเนี่ย วันนี้ที่เดินออกจากกันไปเนี่ย ผมดูแล้วไม่ใช่ความขัดแย้งอะไรรุนแรงนะ
อืม
อืม
มันเป็นความอิ่มตัวทางการเมืองณจุดนี้
ครับ
ณจุดที่เพื่อไทย
อืม
เพราะนั้นก็ ต่อไปก็คงจะเป็นเรื่องของการแตกหน่อขยายพันธุ์แล้ว
ฮะ
อืม
ครับ
นะอันนี้ผมมองอย่างนั้นเพราะฉะนั้น
ครับ
พอแตกหน่อขยายพันธุ์ไปแล้วเนี่ย ต้นเก่า ที่อยู่ พรรคเก่ากิ่งเก่าเนี่ย
อืม
ก็จะได้โอกาสก็จะได้งอกงามขึ้น
อืม
อืมฮะ
นะก็จะงอกงามขึ้นกิ่งใหม่ที่ไปแตกที่อื่นก็จะงอกงามอีก
ครับ
อืม
แบบหนึ่งที่เก่าก็จะได้โผล่ขึ้นงอกงามขึ้น
อืม
ผมมองแล้วเปรียบเทียบเหมือนกับ ต้นไม้พันไม้ที่มัน มีพัฒนาการของมันอย่างนั้นนะ
อืม
ผมไม่มองว่าจะเป็นเรื่องอ่อนแอ
อืม
ครับ
ครับ
ดีไม่ดีอาจจะ ถอดกิ่งหรือแตกยอดออกงดงามกว่าเดิมก็ได้
อืมฮะ
อืม
คุณสุทินได้คุยได้พอมีโอกาสสื่อสารและพูดคุยกับคนที่เขาทยอยกันเดินออกจากพรรคไหมครับว่าออกไปแล้วเนี่ยความเคลื่อนไหวหลังจากนี้เนี่ยจะมีการไปตั้งพรรคใหม่หรือว่าจะมีกลุ่มการเมืองซึ่งมีแนวทางเดียวกันหรือเปล่า
ครับ ยังไม่ค่อยได้คุยกันแต่ว่าก็ดูกันออก บอก ชี้กันได้เลยว่าเขาไปเพราะอะไร
ครับ
ครับ
นะครับก็มองเข้าใจกันว่า
อืม
ก็อย่างที่ผมว่านี่แหละถึงจุดหนึ่งก็ต้องไป
อืม
อืม
นะครับไปขยายพันธุ์ใหม่แต่ว่าที่น่ามั่นใจได้เลยคือ คนเหล่านี้ที่ออกไปมีอุดมการณ์ไม่เปลี่ยน
ครับ
อืม
อุดมการณ์ยังแบบเดียวกันอยู่ที่ประชาธิปไตยด้วยกัน
ครับ
อืม
มองปัญหาเศรษฐกิจไม่ต่างกันแต่ วิธีการทำงานเนี่ยอาจจะรายละเอียดอาจจะต่างกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะออกไปกี่คนนี่ผมเชื่อว่า ทุกคนก็ยังเป็นความเข้มแข็งของฝ่ายประชาธิปไตยอยู่
อืมอืม
แล้วก็ยังมีวันที่จะทำงานร่วมกันยังมีโอกาสที่จะ จับไม้จับมือทำงานเพื่อบ้านเมืองอยู่ผมคิดอย่างนั้นนะฮะ
ครับครับประเด็นหนึ่งกลุ่มบุคลากรที่ออกไปก็มีการพูดว่าตอนนี้การทำงานทางการเมืองเนี่ยของเพื่อไทยอาจจะไม่ตอบโจทย์กับสิ่งที่เขาต้องการนะครับแต่ว่าด้านหนึ่งเนี่ยอย่างคนที่เคยก่อตั้งอย่างคุณทักษิณเองก็บอกว่าเพื่อไทยก็ยังคงเป็นสถาบันทางการเมืองที่ตัวเองแบบปลูกฝังมาแล้วก็เชื่อว่ามีประสิทธิภาพคุณสุทินช่วยพูดได้ไหมครับว่าในฐานะของเพื่อไทยเองเนี่ยต้นทุนคุณค่านะครับของเพื่อไทยเนี่ยคืออะไร
อืม
อ๋ออันนี้ชัดเจนเลยฮะ
อืม
ผมเชื่อว่าเกือบ20 ปีของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
อืม
ก็จะเป็นต้องพูดถึงว่าไทยรักไทยมานะ
ครับ
อืมครับ
ต้องนับตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนมาจนเป็นเพื่อไทย
อืม
ผมเชื่อว่าต้นทุนที่เราทำไว้ก็คือ สิ่งแรกคือ จุดยืนอุดมการณ์ที่ชัดเจนว่าเราอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยตลอด
อืม
อืม
เราต่อต้านอำนาจที่มันมานอกระบบตลอด
ครับ
อันต่อมาก็คือเราเองเนี่ยมีความชัดเจนว่าเป้าหมายก็คือประชาชนคน คนรากหญ้าและคนชั้นกลางคนทุกระดับที่เราดูแล
ครับ
อืม
มุ่งไปที่คนยากจนน่าเป็นส่วนใหญ่
ครับ
ประการต่อมาก็คือผลงานของเราเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจนี่
อืม
การแก้ปัญหาเศรษฐกิจโดดเด่นตลอด
อืม
ทุกยุคที่เราเป็นรัฐบาลเนี่ย
อืม
พืชผลทางการเกษตรไม่เคยตกวิกฤตเชิงเศรษฐกิจไม่เคยเกิดขึ้น มีแต่เข้ามาแก้ไข
ครับ
เนี่ยเหล่านี้นะ
อืม
รวมทั้งการสร้างบุคลากรทางการเมืองที่เราทำมาตลอด
ครับ อืมอืม
เราเชื่อว่าเป็นต้นทุนสำคัญที่ พรรคเพื่อไทย
ครับ
สามารถที่จะ ดำรงคงอยู่แล้วก็นำเสนอแล้วก็ขายต่อประชาชนได้
ครับครับ
อืม
นะครับ
ครับคุณทิ้งท้ายนิดนึงครับคือวันนี้มีรายงานล่าสุดมาเรื่องของกรรมการสมานฉันท์คืออย่างนี้ครับมีทางฝั่งรัฐบาลเขาบอกว่าเขาเตรียมเสนอชื่อ2คนคือคนหนึ่งคือคุณสุพรอัฏฐาวงศ์และอีกคนหนึ่งคือคุณธนกรวังบุญคงชนะคุณสุทินมีความเห็นยังไงในฐานะที่เราต้องเป็นส่วนหนึ่งในการพูดคุยเรื่องกรรมการสมานฉันท์ด้วยเนี่ย
อันนี้ของซีกรัฐบาลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็เป็นสิทธิ์ก็ต้องเคารพฮะว่ารัฐบาลเขาส่งใครมา
อืม ครับ
เขาคงคัดมาดีแล้วล่ะ
<laughs> ครับ
นะครับแต่ว่า ผมก็อาจจะมองต่างรัฐบาลอยู่นิดนึงว่า
อืม
การส่งคนมาเป็นกรรมการสมานฉันท์เนี่ย ก็คงจะต้องเป็นคนที่คิดว่าสังคมเนี่ย เชื่อมั่น
อืม
ในมโนธรรมของเขาว่า
ครับ
เขาจะต้องมี มโนธรรมมโนธรรมก็คือจิตใจที่เป็นธรรม
ครับ
อืม
แล้วก็มองโลก ได้หลายมิติมองสังคมกว้างพร้อมที่จะ ประนีประนอม
ครับ
นะต้องเป็นคนคอมโพรไมซ์อยู่ระดับหนึ่งพอสมควร
ครับ
สองท่านนั้นจะเข้าเกณฑ์นี้หรือเปล่าเนี่ย
อืม
โดยมารยาทก็ไม่อยากวิจารณ์เพราะว่า
<laughs> ครับ
วันนี้เรากำลังจะทำเรื่องสมานฉันท์
ใช่
อืม
ไปพูดให้มันเกิดความไม่ ความรู้สึกที่ไม่ดีต่อกันแล้วก็ไม่อยากพูด
ครับ
แต่สังคมจะมองออกครับว่า
อืม
คนที่ สองท่านที่ส่งมาเนี่ย
อืม
จะทำงานนี้สำเร็จหรือไม่
อืม
ยอมได้รับการยอมรับหรือไม่นะ
ครับครับครับ
ครับ
ครับโอเคครับขอบคุณมากครับคุณสุทินครับวันนี้ครับที่มา
ขอบคุณมากครับ
ครับ
สนทนากันครับ
ครับขอบคุณเช่นกันครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ครับ
โอ้คุยกันหลายประเด็นเลยวันนี้ตั้งแต่เรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับมาเรื่องความเคลื่อนไหวในเพื่อไทย
อ่า อืม ครับ อืม
ที่คุณสุทินก็มองว่าจริงๆมันก็ถ้ามองให้เป็นประโยชน์มันก็เป็นประโยชน์
แตกหน่อแตกเครือออกไป
เป็นการแตก ใช่ก็คนเก่าไปคนที่เคยอยู่ข้างล่างก็อาจจะได้ขึ้นมา
อ่า
อะไรลักษณะแบบนี้
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาบอกก็ยังอุดมการณ์เดิมทุกคนที่ออกไปใช่ไหม
ใช่ใช่
ดูจบแล้วนะครับหากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้แล้วอยากให้เราผลิตคลิปที่มีคุณภาพแบบนี้ต่อไปนะครับร่วมสนับสนุนเราโดยการสมัครเป็นสมาชิก YouTube matichon TV ครับการเมืองเป็นของทุกคนประชาธิปไตยเป็นของทุกคน YouTube matichon TV เป็นของทุกคนครับ